เมื่อเรากดปุ่ม test นะครับ เบรกเกอร์ไม่ทริปแสดงว่าเบรกเกอร์เมน RCBO เสียนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสายไฟตู้ คอนซูมเมอร์ยูนิต เมนกันดูด RCBO หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ภายในตู้ คอนซูมเมอร์ยูนิต กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์เมน RCBO ทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกิน และป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วนะครับ เบรกเกอร์ย่อย เอ็ม ซี บี ทำหน้าที่ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร และป้องกันการใช้กระแสไฟฟ้าเกินนะครับ busbar neutral และ busbar ground นะครับ สาย ground ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ขนาดของแท่ง ground นะครับ ใช้ขนาด ห้าทับแปด ความยาว สองจุดสี่ เมตรนะครับ สาย ground ออกจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมนนะครับ ออกด้านล่างของเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้า busbar neutral สายไลน์ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าด้านบนของเบรกเกอร์เมน ออกด้านล่างของเบรกเกอร์เมนก็จะเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อยนะครับ จุดต่อระหว่างเบรกเกอร์เมนกับเบรกเกอร์ย่อย ก็จะใช้เป็น busbar นะครับ ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานของตู้ คอนซูมเมอร์ยูนิต ไปหาอุปกรณ์กันนะครับ จุดต่อสายไลน์ด้านบนของเบรกเกอร์ย่อย จุดต่อสาย neutral busbar neutral และจุดต่อสาย ground busbar ground นะครับ ต่อไปเรามาดูการ test ใช้งานของเบรกเกอร์เมน RCBO กันนะครับ On Breaker ปุ่มสีเหลืองปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม test ใช้งานเบรกเกอร์เมน RCBO เมื่อเรากดปุ่ม test นะครับ เบรกเกอร์เมน RCBO ก็จะทริปแสดงว่าเบรกเกอร์เมน RCBO ยังสามารถใช้งานได้นะครับ On Breaker เมื่อเรากดปุ่ม test นะครับ เบรกเกอร์ไม่ทริปแสดงว่าเบรกเกอร์เมน RCBO เสียนะครับ กดปุ่ม test เบรกเกอร์ทริปแสดงว่าเบรกเกอร์ยังสามารถใช้งานได้นะครับ เมื่อกดปุ่ม test เบรกเกอร์ไม่ทริปแสดงว่าเบรกเกอร์เสียนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม on off สำหรับเบรกเกอร์เมน RCBO on เปิดใช้งาน RCBO off ปิดใช้งาน RCBO นะครับ off ปิดใช้งาน RCBO เมื่อเรากดปุ่ม test นะครับ เบรกเกอร์ก็จะไม่ทริป เห็นไหมครับเบรกเกอร์ไม่ trip off เบรกเกอร์ไม่ trip on เปิดใช้งาน RCBO กดปุ่ม test เบรกเกอร์ทริป หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ